ยอีกแล้ว อีกแล้ว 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 ไม่ได้เลย จะอยู่สุขสบายสักวันหนึ่งก็ไม่ได้เลย นี่ วันนี้ไม่มีทิชชู่ให้แกะนะจ๊ะ FC เขาอยากเอาไปเลี้ยงอ่ะ ไปไหม ไปเปล่า เราจะไปไหม FC เขาอยากเอาหนูไปเลี้ยงอ่ะ ไปปล่อย เอาไปปล่อยเลย ไปเปล่า ถ้าไปขอมือหน่อยแล้ว ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเร็ว เดี๋ยวขอมือเดี๋ยว เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนุช เดี๋ยวขอมือแล้ว ตึงตึงตึง ไม่สนใจแล้วล่าสุด ล่าสุดมีความไม่สนใจละ ทำอะไรก็ทำไป ทำอะไรก็ทำไป มิวมิว อยู่นี่นะ แหม ไม่ทำอะไรเลย ทุกวันๆ เนี่ย ดูใกล้ๆ ดิอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เห็นแมวตัวอื่นเขาอยู่นิ่งๆ เลยนะ เออ แมวตัวอื่นเขาอยู่นิ่งๆ อยู่สงบสงบตายสบาย